สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถจากัวนะครับคันนี้นะครับเป็นจากัว XJ8 นะครับ จากัวตระกูล XJ นะครับเป็นรถที่คลาสสิกเป็นรถในตำนานก็ว่าได้ครับหลายๆท่านอาจจะรู้สึกรักมันตั้งแต่วัยเด็กแล้วนะครับจากัวมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะครับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่อง V8 3.5 ลิตรนะครับฮะ รถในยุคเดียวกันนะครับที่จะ compare กับตัวนี้ได้ก็จะเป็น BMW Series 7 ครับจะเป็นตัว 735 ของ E66 นะครับจะมีแรงม้าที่ใกล้เคียงกันครับนะฮะเพราะออกในยุคเดียวกัน แต่จากัวมีจุดเด่นๆมากกว่านั้นครับอย่างเช่นระบบช่วงล่างถุงลมของจากัวครับมันทำงานได้ดีมากครับถ้าท่านเคยลองขับ BMW Series 7 นะครับใน Body E66 แล้วเปรียบเทียบกับจากัวจากัวจะเป็นรถที่ ให้การควบคุมที่คล่องตัวกว่าเยอะครับนะเพราะอะไร จากัว มีจุดเด่นเรื่อง body ครับ น้ำหนัก body ของจากัวแม้ขนาดจะใกล้เคียงกับ BMW Series 7 หรือ Benz S-Class W220 นะครับที่อยู่ในยุคเดียวกันแต่จากัวผลิต body โดยส่วนใหญ่ของเขาทำจาก Aluminum มันทำให้ลดน้ำหนักลงได้เยอะครับแล้วก็มีผลทำให้ handling ในการควบคุมในการขับขี่ ดีเยี่ยมเลยครับ รถไม่ต้องแรงมากแต่ขับสนุกครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูห้องเครื่องของ XJ คันนี้กันครับคันนี้จะเป็นเครื่อง V8 3.5 ลิตรครับเป็น V8 น้องเล็กสุดของตระกูล XJ ครับจริงๆ body นี้นะครับ body X350 นะครับมันจะมีเครื่อง V6 ด้วยนะครับ แต่คันที่เรามารีวิวคันนี้จะเป็นเครื่อง V8 3.5 ครับ เครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง NA นะครับก็คือไม่มี supercharge นะครับ แต่ว่ามันให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีครับเวลามันลอยตัวแล้วขับสนุกมากครับ และอัตราเร่งช่วงต้นก็ดีใช้ได้เลยครับอัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะ เพราะว่าจากัวดีไซน์มาได้ดีครับเรื่องนี้ฮะ แล้วก็ตัว body นะครับท่านสังเกตนะครับ วัสดุส่วนใหญ่ของจากัวจะเป็น Aluminum มันมีส่วนช่วยเรื่อง ความแข็งแรงแล้วก็เรื่องน้ำหนักครับน้ำหนักมีผลมากในการควบคุมรถครับนะฮะท่านจะ ลองขับรถที่ไซส์เดียวกันหลายๆรุ่นแล้วลองมาเปรียบเทียบกับรถจากัวตระกูล XJ นะครับท่านจะรู้สึกประทับใจมันครับเดี๋ยวผมพาท่านไป ดูภายในกันเลยดีกว่าครับ เรามาชมภายในของ Jaguar XJ8 คันนี้กันนะครับ X350 คันนี้นะครับภายใน คลาสสิก เหมือน Jaguar XJ รุ่นก่อนๆหน้าครับนะฮะเพราะว่าจากัวเนี่ยถ้าเป็นตระกูล XJ นะครับเขาดีไซน์มาให้เป็นรถที่มีความร่วมสมัยครับทั้งภายในและภายนอกครับลายไม้ของเขานะครับจะ ค่อนข้างประณีตกว่ารถอื่นๆนะครับภายในเนี่ยลายไม้ทั้งคันเนี่ยจะเป็นลายไม้ที่เป็น มีลายที่ใกล้เคียงกันตลอดทั้งคันนะครับ แล้วก็วัสดุ soft touch ของเขาเกือบทั้งหมดนะฮะก็จะหุ้มด้วยหนังแท้นะครับนะฮะรวมถึงเบาะนั่งด้วยนะครับ เบาะนั่งของเขาเนี่ย ดีมากเลยครับ คือให้ความนุ่มนวลสบายนั่งสบายแม้แต่ขับนานก็ยังรู้สึกสบายอยู่นะครับนะฮะ ปุ่มกดแอร์ของ XJ8 คันนี้อาจจะแปลกนิดหนึ่งนะครับ ใหญ่เชียว หลายท่านถ้าไม่คุ้นเคยอาจจะคิดว่ามันคือวิทยุ นะไม่ใช่ครับ อันนี้แอร์นะครับ ส่วนด้านล่างเป็นวิทยุครับ อันเล็กอยู่ด้านล่างฮะ แต่วิทยุของจากัวครับเขาจะดีไซน์ประมาณนี้อยู่แล้วครับตระกูล XJ ก็คือจะเป็นปุ่มเล็กๆฮะ แล้วก็รางเกียร์นะครับของเขาจะไม่เหมือนใครครับ เป็นเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมเลยครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของจากัวเหมือนกันครับ นาฬิกาที่เป็นอนาล็อกนะครับพวงมาลัยนะครับ ก็จากัวจะเป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าฮะ ส่วน สมรรถนะในการขับขี่นะครับในฐานะที่ผมก็ลองขับอยู่หลาย ๆ คันนะฮะถ้าพอเปรียบเทียบให้ฟังคร่าวๆได้ ลองเทียบกับถ้าเทียบกับ BMW 735 E66 ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งว่าเครื่องยนต์มีแรงม้าที่ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะเครื่องยนต์มีขนาดใกล้ ๆ กันนะครับ แต่ว่าจากัวเนี่ยได้เปรียบเรื่อง handling ในการควบคุมครับ ขับแล้วชอบเลยครับ คือ มันควบคุมง่ายในขณะที่เป็นรถที่ไซส์ใกล้เคียงกัน อันนี้เป็นผลน่าจะมาจากช่วงล่างส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าช่วงล่างของ BMW Series 7 E66 นะครับ มันจะเป็นช่วงล่างถุงลมด้านหลังอย่างเดียวนะครับ ส่วนของ Jaguar XJ8 คันนี้นะครับ มันจะเป็นช่วงล่างที่เป็นถุงลมทั้งหน้าหลัง และถุงลมช่วงล่างถุงลมของเขาเนี่ยคือมันปรับระดับอัตโนมัติครับ อย่างเช่นเวลาคุณใช้speed ความเร็วสูงมากขึ้นนะครับรถช่วงล่างมันจะโหลดระดับให้อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ เพื่อการทรงตัวที่ดีนะครับ แล้วก็หลัก aerodynamic นะครับ แล้วก็ในขณะที่เราลดความเร็วลงที่เป็นความเร็วต่ำนะครับจากัวก็คำนึงเรื่องความนุ่มนวลครับ ก็จะยกระดับช่วงล่างให้สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เพื่อเน้นเรื่องความนุ่มนวลครับ ชอบครับเรื่องช่วงล่าง ส่วนการบำรุงรักษานะครับ ก็ธรรมดาครับจากัวก็จะแพงกว่ารถตลาดนะครับ ก็ต้องยอมรับในเรื่องนี้ด้วยฮะแต่ผมเชื่อว่าแฟนๆจากัวทุกคนยอมรับได้นะครับ เรื่องการ service นะอะไหล่นะครับ รุ่นนี้อะไหล่มีครับฮะแต่บางอย่างบางรายการที่ไม่ค่อยมีใครเปลี่ยน หรือนานๆจะได้สั่งสักทีหนึ่งอาจจะต้องสั่งนอก แต่ก็สั่งได้ครับไม่นานมากนะฮะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับที่น่าสนใจนะฮะท่านลองไปพิจารณาดูลองมา test ได้ที่เราก็ได้นะครับนะฮะ ได้ยินเสียงเตือนเข็มขัดนิรภัยก็ไหมครับ ไม่คาดเป็นเสียงรถพยาบาลมาเลยนะครับ ปีป่อปีป่อนะครับ เราต้องคาดครับ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆมันก็จะเป็นเสียงเตือนปิดๆธรรมดาครับ สำหรับเรื่อง handling ในการขับนะครับ ก็ถ้าคนชอบรถที่ นุ่มนวลแต่ว่าควบคุมได้แม่นยำก็จะถูกใจคันนี้นะครับนะแต่ถ้าเกิดต้องการรถที่นุ่มมากๆ อาจจะไม่ต้องตาต้องใจกับมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เน้นไปทางนุ่มนวลมากนะฮะส่วนการตอบสนองของพวงมาลัยนะฮะคือความรู้สึกผมเนี่ยขับแล้วรู้สึกเบาสบาย control ได้ แต่ถ้าเทียบกับ BMW E66 แล้วกันนะครับ ที่ขับบ่อยๆ ก็ถ้า E66 เนี่ย เราจะสัมผัสถึง ความรู้สึกรอยต่อถนนอะไรพวกนี้นะครับ มันจะชัดเจนกว่า XJ คันนี้นะครับคันนี้มันจะดูนุ่มๆลอยๆนิดหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าไม่เกาะถนนนะฮะเพราะว่ามันเป็นช่วงล่างถุงลมฮะเวลาแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนมันก็จะสู่ห้องโดยสารมันจะมีน้อยลงเท่านั้นเองฮะ แล้วก็ถ้าเทียบกับไอตัว S-Class W220 นะฮะอันนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะนุ่มเกินแนวสปอร์ตมากไปฮะแต่ตัวนั้นก็ดีครับตัวนั้นก็มีช่วงล่างปรับโหมดสปอร์ตได้เหมือนกันนะฮะก็หลักการทำงานใกล้เคียงกันครับ แต่จากัวมันได้เปรียบเรื่อง body ครับ body เป็น Aluminum ฮะ มันก็ได้เรื่องความเบาอะฮะ แต่ในความเบานี้ก็มีความแข็งแรงอยู่นะครับ แล้วก็ความที่มันเป็น Aluminum เนี่ย โอกาสที่มันขึ้นสนิมนะฮะ มันก็จะมีน้อยกว่าที่มันเป็นเหล็ก เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวจากัวแบบสั้นๆครับ สำหรับ XJ8 คันนี้นะครับ แฟนๆท่านใดที่สนใจรถหรูคันใหญ่สมรรถนะดีที่สำคัญสะสมได้ราคาไม่ตก แวะมาเที่ยวชมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา OPENROAD THAILAND รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ 0945453084 0949751145 และ 0656768118 หรือสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา OPENROAD THAILAND